ศีลส,สุตตะจาคะปัญญาเกิดขึ้นได้ยังไงโยมมันนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยโยมตส่าเอากายวาจาใจามาทําตามนั้นนะทําตามใครใครเป็นคนพูดตรงนี้ออกมาพระพุทธเจ้าพูดนั่นคือโยมต้องมีศรัทธาในพระุทธเจ้าโยมจึงทําตามถ้าโยมไม่ศรัทธาจยไปทำทาอะไรโยมก็ไม่ทําให้มันสอนไปเอะฉันไม่ทําหรอกเพราะไม่มีศรัทธาแต่โยมทําตามเออลองหน่อยเผื่อจะดีใช่ไหม นีศสัทธาละเรียกสัทธาสัมปาาศีลสัมปทามาอย่างไงเวลายมนั่งรู้ลมหายใจเขาออกจิตไม่ได้คิดอกุศลอะไรตอนที่รู้ลมหายใจเขาออกเป็นกองกุศลที่แท้จริงผู้เจ้าบอกขณะที่จิตไม่ได้คิดอกุศลกายวาจาจะไปอกุศลได้ไหมมันไม่ได้เพราะใจไม่ได้คิด นั่งรู้ลมหายใจจะไปด่าเขาได้ไหมไม่ได้เพราะยังรู้ลมหายใจอยู่ยมรู้ลมหายใจหนึ่งชั่วโมงศีลก็บริบูนหนึ่งชั่วโมงเพราะจิตไม่มีอกุศลจิตฉันจะรู้ลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าออกถ้ายมรู้ลมหายใจยี่บสี่ชั่วโมงยมก็มีกุศลยี่บสี่ชั่วโมงอกุศลก็ดับไปยี่บสี่ชั่วโมงพระเจ้าจะอกยิ่งทํามากยิ่งดีไงจึงแต่ว่าเป็นกองกุศลที่แท้จริง ขณะที่รู้ลมหายใจเข้าออกความเป็นกุศลทั้งหลายจะไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้นศีบลบริบูรณ์ขึ้นมาโดยไม่ต้องทำอะไรเพราะใจอยู่กับลมหายใจเข้าออกซึ่งเป็นกองกุศลที่แท้จริงอากุศลไม่มีโยมก็จะไม่คิดพยาบาทเบียดเบียนใครนั้นเวลาคนที่มันทะเลาะบอกแวงกันเนี่ยจิตมันมีอาฆาตมีพยาบาทซึ่งกันและกัน ตรงจึงเรียกว่าจะมีการทิมแทงกันด้วยหอ,อกปากใช้ปากนี่เป็นหอ,อกทิมแทงกันใช่ไหมอ่าด่าว่าเสียดแทงกันนะดังนั้นศีลอยมครบขณะที่จเจริญสมาธิสุตตะสุตะยมก็ได้เพราะการที่ยมจะมานั่งรู้ลมหายใจเข้าออกนั่นคือยมต้องฟังมาก่อนพิขุทั้งหลายพิกขุไปแล้วสู่ป่าสู่คนไม้สู่เรือนว่างก็ตาม นั่งคู่ขาก็มาได้รอบทําไมเราต้องคู่ขาออกพรเจ้าบอกนั่งคู่ขาก็มาได้รอบตั้งกายตรงทําไมเราไม่นั่งรอหงอยอย่างนี้พรเจ้าบอกให้ตั้งกายตรงดํารงสติเฉพาะหน้ามีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออกเมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ว่าหายใจออกยาวเมื่อใจเข้าสั้นก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้นเมื่อใจออกสั้นก็รู้ว่าหายใจสั้นนีสุดตาของใคร ของพระพุทธเจ้าถูกทรงจำา่่านกันมา2,500กว่าปีเห็นไนหะสุตตาเรามีแล้วได้ข้อสามแล้วเห็นไ,ไหมจาคะาการเสียสละการแบ่งปันการเสียสละส่วนใหญ่มองแต่ด้านรูปเงินทองอะไรอย่างนี้แต่มองนามธรรมไม่ออกมองทานแต่เรื่องของวัตถุเข้าวของแต่อภัยทาน อเวลาทานอภพยาประชาานทานคือการให้อภัยทานคือการไม่พยาบาททานคือการไม่ผูกเวรมองไม่ออกดังนั้นขณะที่นั่งรู้ลมหายใจเข้าออกโยมจะไม่คิดพยาบาทไม่คิดเปลี่ยนเปลี่ยนใครโยมก็คิดให้อภัยอยู่แหละไม่มีความคิดความคิดที่จะไปผูกอาฆาตไปบาทไม่มีดับเพราะนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกอยู่ ได้มาหาทานชั้นเลิศมาขณะที่รู้ลมหายใจเขาออกขณะรู้ลมหายใจเขาออกโยมละอารมณ์ต่างๆละทิ้งเกิดความคิดมาพุทธะให้ละให้วางการละการวางอารมณ์เรียกจากะการสละการทิ้งอารมณ์โยมทิ้งวัตถุเข้าของสละคือให้ให้ดังนั้นการให้วัตถุเข้าของจึงให้วางจิตละความตรีคือตั้งใจสละ ให้แล้วไม่คิดเอาคืนเพราะฉันสละแล้วขาดอ,อย่างนี้อารมณ์ก็เหมือนกันเมื่อกี้ให้ด้านลูกนี่ให้ดันอารมณ์เกิดความคิดไม่ดีขึ้นมาทิ้งสละสละออกเห็นไนะเรียกจากะยมได้จากะมาข้อที่ส่ข้อที่5ได้ปัญญานั่งรู้ลมหายใจเข้าออกลมรูล้ลมเข้าลมออกสุภา,าักตปุ๊บหลุดไปคิดขณะที่คิด เห็นความคิดเกิดนะเห็นพระเจ้าบอกดังนั้นขณะที่เธอเพลินเนี่ยเธอจะเห็นสมุทัยคือเกิดยมคิดเพลินไปสักพักรู้ตัวเฮ้ยกำลังคิดนี่ว่าต้องกลับมารู้ลมยมก็ละความเพลินกลับมารู้ลมหายใจเข้าออกใหม่ความคิดก็ดับไปพระเจ้าจึงบอกว่าขณะที่เธอละนันทิเธอจะเห็นนิโรธขณะที่เพลินเห็นสมุทัยขณะที่ละความเพลินเห็นนิโรธเห็นนะ มันเป็นมรควิธีอยู่แล้วแล้ววิธีนี้จะทําให้เห็นเกิดเห็นดับเข้าใจไหมพอละความเพลินกลับมาที่อะไรเสาเขื่อนเสาหลักคือลมหายใจเพราะพระุทธเจ้าบอกกายนี้เป็นเสาเขื่อนเสาหลักของจิตเอาจิตมาอยู่กับเสาเขื่อนเสาหลักคือลมหายใจและพระองค์บอกลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้คือกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลายถูกต้องไหมเพราะกายเรามีสี่ธาตุใช่ไหม กายมีสี่ธาตุนะดินน้ําไฟลมใช่ไหมลมก็เป็นกายอันหนึง่งดังนั้นเวลาเอาใจมารู้ลมที่กําลังไหลเข้าไหลออกชื่อว่ารู้กายเหมือนกันอันเดียวกันถูกต้องไหมนี่ดังนั้นเวลาละความคิดปึง้งก็เอาใจมารู้ลมใยใจที่ไหลเข้าไหลออกแค่นี้เองหรือเอากลับมารู้กายอืมก็เห็นการดับการเกิดการดับการเกิดการดับหลุดไปคิด เห็นเกิดล่าความพลิดเห็นดับขณะหลุดไปคิดมองให้ครบวงรอบอีกทีขณะที่หลุดไปคิดอะไรหายไปลมหายใจหายไปลมดับกลับมาความคิดดับไปกลับมาที่ลมลมเกิดความคิดดับถูกต้องไหมนั่นคือเราจะเห็นรูปเกิดดับนามเกิดดับคนคนนั้นกําหนดรู้การเกิดดับของรูปนามได้และเห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไปใครเห็นตรงนี้ คือสัจจะความจริงแห่งา em. าการเกิดขึ้นและการดับไปของสรรพสิ่งเรียกมีปัญญาศรัทธาศีลสุตะจาเขปัญญาครบขณะที่นั่งรู้ลงหายใจเพียงอย่างเดียวถูกต้องไหมเห็นความแยบคายของผู้เจ้าไหมละเอียดมากละเอียดคิดเองคิดออกมาคิดไม่ออกหรอกคิดม่ต้องนั่งดูรู้ลมยจนมีประสบการณ์มีประสบการณ์แล้วบัญญัติบัญญัติบัญญัติออกมาอย่างนี้เนี่ย ดังนั้นขณะที่นั่งรู้ลมหายใจเข้าออกเจริญอาณาปานสติกจึงเป็นการสร้างเหตุแห่งการสมปรารถนาโดยอัตโนมัติจริงไหมแค่นั้นเองไม่ต้องยากอะไรอยากสมปรารถนาอะไรเชื่อพู้จเจ้าเจริญอานาปานสติกดังนั้นเวลาพู้เจ้าบอกขณะที่จเจริญอาณาปานสติกหรือกายคตาสิกเนี่ยความเป็นกุสลทั้งหลายจะไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้นมันก็ตรงจริงเลยทุกอย่างมาหมดเลย อินรี่ห้าก็ามาศรัทธ,ธาวิริยะสติสมาธิปัญญาก็เข้ามาศรัทธ,ธาคือยมศรัทธ,ธาพระเจ้ายมจึงมาทำม,มาทนที่จะนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกศรัทธ,ธาวิริยะขณะที่ยมนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกยมมีความเปลียยนไหมมีไม่มีความเพียรก็ลุกตั้งแต่นาทีแรกปะใช่ไหมวิริยะมาละสติการละลึกได้ยมนั่งรู้ลมมันคอยหลุดเลื่อย โยมก็คอยลึกได้ครับมาแล้วลึกได้กลับมาที่นี่นี่ฝึกสติแล้วเห็นนะรัทธาวิริยะความเพียรสติได้ฝึกตลอดสมาธิความตั้งใจมัน่นพอโยมเอาใจอยู่กับลมหายใจเฮ้ยฉันต้องอยู่กับลมฉันต้องอยู่กับลมนี่คือความตั้งใจมัน่นเพ่งอยู่ในอารมณ์อันเดียวและการเพ่งอนอาศัยอารมณ์ต่างๆเสีย อย่าให้ใจไปรู้อารมณ์นั้นอารมณ์นี้ไม่เอานี่ฟุ้งซ่านสำรวมอินทรีย์สำรวมอินทรีย์คือใจสำรวมใจอยู่กับอารมณ์มันเดียวเสาเขื่อนเสาหลักปึ๊บรู้ลมหายใจเข้าออกสมาธิเกิดสัทธาวิริยะสติสมาธิสุดท้ายคือปัญญาเห็นการเกิดการดับการเกิดการดับสุขเกิดสุขดับทุกข์เกิดทุขกข์ดับ,ดดบสัญญาเกิดสัญญาดับ,ส,ญญดบสังขารเกิดสังขารดับลมเกิดลมดับ เห็นเกิดดับลูกนามเกิดดับครบเลยเนี่ยเข้าใจไหมอินรีห้าพละห้าครบบริบูรณ์ไหมบริบูรณ์เห็นะเหตุแหงการสมปรารถนาศรัทธาศีลสุตตะจาระปัญญาครบไหมครบอริสัตสีครบมรคมิองแปดครบด้วยการทำหนึ่งเดียวคือนั่งรู้ลมหายใจ